สวัสดีครับ ผมชื่ออำนาจ ชัยดีครับ อยู่หมู่ที่1บ้านโจดหนองแก ตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ ได้มาเลี้ยงงัวก็คือ ใจรัก หนึ่งต้องใจรักเลี้ยงงัวต้องใจรัก เวลางัวสิเป็นราคาขึ้นหรือราคาลงเราก็ต้อง นิ่ง นี่เลี้ยงมาแต่ปี30บ่เคยขาดบ่ว่าสิขึ้นสิลง
อืมครับ ครับ
เลี้ยงมาตลอด
เลี้ยงงัวมาแต่ปี2530
ครับผม ก็เลี้ยงมาตลอดคือบ่เคยขาดเลย แต่ปี30สิขึ้นสิลงคันขึ้นก็เป็นกำไรเราคันลงเราก็อยู่ตัวเพราะว่างัวเราบ่ได้ซื้อ
ครับ
เพราะว่าเราก็ ผสมพันธุ์กลายพันธุ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
คือพ่อพันธุ์ที่ว่าได้นำเข้ามาคือว่าพ่อพันธุ์ได้ดี ก่อนเราสิผสมเราก็เบิ่งแม่งัวเรานำว่าเรางัวแบบนี้สิใส่แบบใดงัวแบบนี้สิใส่แบบใดเราต้องเบิ่งนำเราใส่ไปแบบนี้เราสิได้บ่คันว่าแม่บ่ไปคือใส่ไปก็บ่ได้ เราต้องเอาแม่แบบนี้ใส่แบบนี้แม่นี้ใส่แบบนี้เราจั่งสิไปได้
อืมครับ
ก็คือนี่ก็ต้องว่าคันสิใส่ตัวใดอยู่นี่ก็ต้องเบิ่งว่ามันสิไปแล้วมันสิออกมาแบบใดก็ใส่ ก็คือ อยู่นี่ก็เลี้ยงให้ว่าเลี้ยงตลอดหนึ่งก็ดูแลเราก็ดูแลเป็นของเราดูแลให้ดีคือ เป็นหยังก็เราก็ดูแลเบื้องต้นไว้ก่อนก่อนที่สิหาหมอหาหยังมาฉีดยาเราดูแลเบื้องต้นไว้ หนึ่งก็อาศัยประสบการณ์เลี้ยงมาโดน
ครับ ปัจจุบัน คุณพ่อเลี้ยง งัวพันธุ์หยังครับ
พันธุ์บราห์มันบ้านเรานี่ล่ะ
บราห์มันบ้านเรา
แม่นบ่แม่นเลือดร้อยแต่ก็ใกล้เคียงเลือดร้อย
บุ ตุ แต่ผมเบิ่งในคอกมันงามกว่าบราห์มันนำบ้านหลายเดะครับ
แม่นแต่คันสิลางโตก็เปรียบใส่บาเปรียบใส่เลือดร้อยเผลอๆดีกว่าเลือดร้อยแต่ว่าเราคือเราดูแลพัฒนาเอา
ครับ อืมครับก็พัฒนามาเนาะครับ
แล้วราคาเราก็บ่สูงคือเลือดร้อย
ครับ
คือไปกันได้คือเลี้ยงกันได้ แต่ก็อาจสิราคาก็ จากประมาณนี้ก็อาจสิเขยิบขึ้นไปนิดหนึ่ง
ครับคันลูกมันส่งมาลูกมันงามเนาะครับ
แม่น
ปัจจุบันจักโตครับพ่อในคอก
ปัจจุบันเหลือ4เองเพราะว่า
เหลือสี่โต
ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่
อืมครับ
ออกไปปีละ3ละ4พู้นล่ะ
อ๋อครับพอส่งลูกออกมาพอลูกมันใหญ่ก็ได้ขายเลย
แม่นจั่งซี้เขาเจ้าก็มาบอกไว้แล้วให้ว่าเราบ่ขายซื่อๆว่าซั่นเถาะเดี๋ยวนี้
อืมครับ
คันว่าขายนั่นคือ
จงในคอกนี่คันแม่นสิขายมื้อนี้ก็ได้ขาย
แม่น คันว่าสิขายก็คือได้ขายเพิ่นเขาก็โอ๊ยมันเหลือน้อยแล้วก็ขายบ่ได้จั่งซี้น่ะ
ครับ วิธีการเลี้ยงครับพ่อพ่อเลี้ยงจั่งใดเช้าแลงเลี้ยงจั่งใดเช้าเที่ยงแลงนี่เลี้ยงจั่งใดครับ
เช้า บ่ให้ออกกินหญ้าแต่เช้าคือหญ้าเปียกหญ้าหมอกเปียกนี่บ่ให้กิน
อ๋อครับ
ให้แดดร้อนให้แดดให้หญ้าแห้งฆ่าหญ้าแดดฆ่าหญ้าฆ่าเชื้อซะก่อน
อืมครับ
สมมุติว่ากลางคืนมานี่จักสัตว์สาราสิงนำไร่นาเราจักหยังสิแล่นแหน่จั่งซี้นะคือ
ครับ
บัดนี้ก็อาจสิแพร่เชื้อไว้
อืมครับ
คือคันแดดร้อนแล้ว8 9 9โมงขึ้นไปจั่งซี้ก็ เราก็เอาออกไป กินประมาณเที่ยงก็เข้านอนห่มนำธรรมดาเรานี่ล่ะบ่ได้อิหยังพิเศษดอก
อืมแสดงว่า
บ่ต้องไปว่ากินเบิดมื้อ
อืมครับแสดงว่า เราปล่อยสายๆ
แม่น
หลังจากแดดออกสายๆเนาะครับก็ปล่อยออกจากคอกให้เขาแทเล็ม
แม่นแม่น
ครับผม
แต่เรื่องยามมื้อแลงเราก็มีหญ้าใส่รางให้เท่านั้นล่ะ
ครับ
ก็กะพร้อมเดะว่างัวเรากินประมาณเท่าใดเรากะพร้อม
ครับ
คาดว่าประมาณเท่านี้เท่านี้ถ้าใกล้เคียงเขาก็อยู่ได้แบบนี้ล่ะบ่ผอม
ครับ คุณพ่อปลูกหญ้าให้งัวบ่ครับ
ปลูกอยู่
ปลูกหญ้าหยังน้อครับ
ปลูกหญ้าแพงโกลา
แพงโกลาเนาะครับ
แพงโกลากับหญ้ากินนารี
อ๋อแพงโกลากับหญ้ากินนารี
ครับผมคือตัดหมุนเวียนไป
อะ อืมครับแพงโกลานี่ปลูกหลายปานใดน้อครับ
แพงโกลาก็สิประมาณ ไร่นี่ล่ะ
แพงโกลาไร่หนึ่งเนาะครับ
ครับผม
มีน้ำจัดการบ่
มีน้ำสาก็หน้าแล้งก็สูบใส่คือติดปลูกติดสาน้ำ
หน้าแล้งก็สูบใส่เนาะครับ อืมครับไร่หนึ่งเพียงพอต่องัวสี่ตัวบ่ครับพ่อ
พอ
พอเนาะครับ
คือเราก็อาศัยว่า เราสิเฮ็ดแบบใดให้มันพอเราแม่นงัวน้อยหญ้าหลายๆคันเก็บจัดการบ่เป็นก็บ่พอ
อืมครับ
อันนี้เพิ่นคนก็บอกอยู่ว่าเอาหญ้าก็คือบ่หลายปานใดงัวคือมีแต่ตัวอ้วนๆจั่งซี้นะ
อืมครับผม
มันก็
ขึ้นอยู่กับเราจัดการ
แม่นขึ้นอยู่ว่าเราจัดการ บ่ได้ว่าต้องอัดหญ้าอย่างเดียวว่าซั่นเถาะเว้ย
ครับ
ก็ หญ้าบ่ค่อยอัดดอกอยู่นี่เว้าก็กินพอประมาณนั่นล่ะ หลังคลอดก็เราก็ดูแลเขาให้ดีเท่านั้นล่ะมันก็สิบ่ให้แม่เขาโทรม
ให้หัวอาหารงัวบ่
คือ
มีบ่
คันคลอดลูกได้ประมาณจัก ครึ่งเดือนขึ้นไปรึเดือนหนึ่งอาจสิให้
ครับ
เพราะว่าลูกเขาเริ่มสิกินนมหลายแม่เขาสิโทรม
ครับ อืมก็ต้องบำรุง
ก่อนแม่เขาสิโทรมเราต้องบำรุงไว้
ครับ
เฮ็ดแบบนี้พอแต่ว่าคันเราใกล้ติดสัดติดหยังคันสิ ผสมคือผสมท้องแล้วเราบ่ต้องไปให้เพราะว่าเขาอ้วนอยู่แล้วเขาสิอ้วนขึ้นไปของเขาเอง
ครับ อืมครับ
คือจั่งซี้เราเฮ็ดจั่งซี้ คันแม่นออกลูกมาปุ๊บช่วงระยะไปหาครึ่งเดือนนี่ นมก็น้ำนมเขายังสิหลายสิใหญ่อยู่ ลูกก็กินบ่ทันหลายพอหลังจาก เดือน ไปปลายเดือนไปจั่งซี้เราก็ เสริมมีแนวเสริม เสริมหัวอาหารน้ำนมให้เขากิน ถึงเขาคือบ่ให้เขาโทรมว่าซั่นเถาะ
ครับผม ในการดูแลในการฉีดยาในการ รักษางัวเนี่ย คุณพ่อมีความรู้บ่ครับ
มี
อืมครับ
ฉีดเองได้
ฉีดเองได้เนาะครับ
ฉีดเองได้รู้ว่างัวเป็นหยังเอามาให้ฉีดได้กินได้ แล้วก็งัว น้ำหนักเท่าใดคือบางประมาณ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยแม่นเจ็บขา
ครับ
เจ็บขายามมื้อแลง พอรู้ว่าเขาเจ็บขาปุ๊บก็ไปหายามาให้กินเลย สมมุติว่าคนก็บรรเทาไว้ก่อนคือคนนี่
ครับ
สมมุติว่าคนเพิ่นให้กินเม็ดหนึ่ง เรามาคำนวณว่าเรานี่ประมาณ70โลงัวนี่ประมาณ400ถึง450ก็สิให้กินประมาณ5เม็ด
อืมครับ
5เม็ดใส่กล้วยให้กินเขาก็เบาลงเบาลงเขาก็หาย
ครับ ครับ
คือนี่คือดูแลเบื้องต้นเป็นเรามันสิดีที่สุด
อืมครับ ครับเราต้องดูแลเบื้องต้นก่อนหมอสิมาเนาะครับ
แม่น แม่น
ครับอันหนักแรงอีหลีก็จั่งค่อยเอิ้นหมอ
แม่น
ครับบัดทีนี้มันก็สิประหยัดต้นทุนเราได้นำหลายเนาะครับพ่อ
แม่นแม่นบางเที่ยหมอก็ งัวเราเป็นหลายๆเราโทรหาเขาก็อาจหมอก็อาจสิอยู่ไกลจั่งซี้นะอาจสิบ่ทันการเรา
ครับ
คือดูแลเบื้องต้นได้
ครับ
การทำคลอดทำหยังคือกันเราก็ กะว่ามันเจ็บปุ๊บประมาณนี้ประมาณนี้
อืมครับ
บ่ให้เขาถึงกับคักว่าดอกประมาณต้องได้ซอยแล้วก็คือซอยออกเลย
อืม
แล้วเขาสิบ่ได้ลูกเขาสิบ่ได้บัดนะลูกเขาสิแข็งแรง คันเอาไว้โดนก็อาจสิตัวเหลืองตัวหยังกินน้ำเมือกกินน้ำคร่ำ
ในการผสมพันธุ์เนี่ย ผสมพันธุ์จั่งใดครับคอกของคุณพ่อครับ
การผสมพันธุ์นะ <laughs> ผสมพันธุ์เรื่อง หลอดตัวละหลอดอยู่นี่
ตัวละหลอดเนาะครับ
ตัวละหลอด
ก็เป็นผสมเทียมเทิงเบิด
คือ ผสมเทียมเราก็จับสัตว์ให้ดี
ครับ
จับสัตว์กะว่า ขึ้นเทื่อแรก อาจสิบ่เต็มที่
ครับ
เราก็นับมื้อมา ฮอดครบกำหนดจักมื้อเขาสิฮอดมื้อนั้นล่ะคันเขาขึ้นตรงเวลาน้ำเมือกดี แล้วก็เราก็จับไปว่าเขาสิเริ่มค่อยๆตอนใด จั่งอยู่นี่คันแม่นตะเว็นก็ พ่อก็สิผสมประมาณจักบ่าย 3บ่าย 4
อืมครับ
เขาสิค่อยสมมุติว่าเขาขึ้นเขาสิเริ่มขึ้นแรงๆแม่นบ่ไปเที่ยงแล้วเขาสิเริ่มค่อยลงจั่งซี้
ครับ อืม
เขาสิ
บ่จำเป็นต้องผสมตอนเช้า
แม่น
ครับ
คันสมมุติว่าเขาขึ้นช่วงนี้ผสมเช้าได้
ครับอ๋อครับ
แต่คั นเขาขึ้นแต่ช่วง กลางคืนเรามาสิปล่อยสิหยังงัวขึ้นตัวขึ้นแต่เหิงน้อว่าซั้นเราก็เริ่มบ่ายๆค่อยๆมาเราก็เริ่มแต่ว่าเรา
อ๋อครับ ครับ
ผสมแล้วปุ๊บ เราจะไปปล่อยเขาแล่นเขาย่างเราต้องผู
อืมครับ
กสูงๆให้เขายืนจักชั่วโมงจักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงขึ้นไป
ถ้าเคล็ดลับเนาะครับถ้าผสมไว้แล้วเนี่ยอย่าฟ้าวปล่อยให้ย่าง
แม่น
ครับจ่องคอขึ้นหองขึ้นสูงๆให้เขายืนซะก่อน
ก็บ่ ก็ผูกสูงก็สิ
ครับ
ปล่อยเชือกไว้จักศอกหนึ่งให้เขายืนอยู่หั้นล่ะบ่เป็นหยังจักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
เพื่
อืม
อน้ำเชื้อเขาสิได้ทำงาน
ครับก็สิติดดี
แม่นเพราะว่าจั่ง
ครับ
มีประสบการณ์มาแต่อิสราเอลเนาะเขาก็สิล็อกคอผสมแล้วก็
อืมครับ
เขาก็สิปล่อยให้ยืนอยู่หั้นอย่างขี้ร้ายครึ่งชั่วโมงขึ้นไปจั่งค่อยปล่อยออกไป
อืมครับ แสดงว่าคุณพ่อเคยไปทำงานต่างประเทศเนาะครับ
แม่นคือเขาบอกว่าให้น้ำเชื้อตัวผู้ทำงาน
ครับ
ก่อนความลางเที่ย ผสมไปแล้วอาจสิไปขึ้นโนนลงคอยจั่งซี้มันอาจสิหลุดจั่งซี้
อืมครับ
มันก็มีส่วนบ่ติดครับเดี๋ยวให้เขาไปตากแดด
ครับ
ผสมแล้ว
ครับสุดท้ายครับบัดทีนี้ครับ อยากให้คุณพ่อฝากถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันกับเรา เลี้ยงจั่งใดเราสิอยู่ได้หรือว่าวิธีการจัดการจั่งใดเราจั่งค่อยสิอยู่ได้ในสภาวะ ที่ราคางัวมันตกต่ำเนาะครับคุณพ่ออยากให้คุณพ่อฝากถึงพี่น้องเกษตรกรจักหน่อยครับ
ฝากถึงก็คือว่าต้นทุนเรา สมมุติว่างัวสิเป็นราคารึงัวลงราคาเราก็นิ่งๆเราจะไปถอดใจ เวลางัวเป็นราคาเราสิซื้อมาเลี้ยงเวลา งัวลงเราขายเราก็คือขาดทุนคือเรานิ่งๆเราเลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ การดูแลก็คือ ให้เขาพักผ่อนดีๆมุ้งล้อมมุ้งล้อมหยังอย่าให้ยุงไป กัดกับคอกนี่ให้ทำความสะอาด คือคนเราล่ะคันเราได้นอนหม้องบ่ดีเราก็นอนบ่ค่อยหลับ
อืมครับ
แม่นนอนบ่ค่อยหลับเราก็สิคนก็สิผอมอย่างงัวนี่คันมันได้นอนดี
ครับ
เขาก็สิอ้วนเว้าง่ายๆยามคืน
ครับ
ต้องกางมุ้งบ่กางมุ้งบ่ได้อยู่นี่คือยุงกัดบ่ได้เลยดิ้นเลย
อืมครับ
อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งเลยล่ะกับหนึ่งเรารู้จักให้ยา
อืม
ให้ยาให้หยังบ่จำเป็นต้องว่าอัดยาอย่างเดียวหนึ่งสมควรที่ให้ยานี่เนาะสมควรที่ให้ยานี่เนาะจั่งซี้นะ
เรา ครับ
เราต้องรู้จักนำ
เราต้องมีความรู้นำเนาะครับ
แม่นคันบ่มีก็ถามผู้
ถามผู้เพิ่นรู้
ปรึกษาหมอว่าซั่นเถาะไป
ครับปรึกษาหมอ
แม่น
ครับผม
ปรึกษาหมอผู้เพิ่นดูแลใกล้เคียงนี่ ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะ
ครับครับสุดท้ายชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อนะครับ
ครับผม
ที่ให้แนะนำและให้ความรู้นะครับ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มต้องขอลาไปพร้อมกับคุณพ่อนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ